ครับผมวันนี้นะครับก็จะมา อันนี้เป็นคลิปแกะกล่องนะครับพรีวิวนะตัว ปั๊มแช่ไดโว่นะครับอลูมิเนียมของ Summer นะ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น เอส พี สามเจ็ดศูนย์ นะครับ ตัวเล็กขนาด ท่อน้ำออกหนึ่งนิ้วนะครับนี่ ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับกำลังไฟอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบ วัตต์นะ นี่ขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ ยี่สิบห้า มิลลิเมตร แล้วก็ตัวนี้นะครับแรงส่งสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สิบสาม เมตรนะครับ ปริมาณน้ำสูงสุดเนี่ยคือ หนึ่งร้อย ลิตรต่อนาทีนะครับ แล้วก็เขาเคลมว่าส่งได้ไกลเนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบ เมตรนะ ก็ เดี๋ยวจะเป็นคลิปรีวิวอีกคลิปหนึ่งนะครับ อันนี้พามาแกะกล่องนะครับว่ามีอะไรบ้างนี่ มันก็จะมีโฟมปิดด้านบนแบบนี้นะครับ นี่คือของที่เขาให้มาในกล่องนะ ก็จะมีเชือก นะครับไว้มัด ตัวปั๊มนะ ก็นี่ตัวปั๊ม เขาจะมีคู่มือมีใบอะไรให้นะครับ นี่ เราก็ไม่ได้ดูอยู่แล้ว แล้วก็เป็นตัวปั๊มกับสายนะครับ แค่นี้นะ ไม่มีอะไรละ นี่ อืม เอาวางตรงนี้นะครับ นี่เทียบ เทียบกับตัวเดิมที่ซื้อมารอบที่แล้วนะ นี่ ตัวนี้ก็คือเหมาะ เอ่อ เป็ด เหมาะกับไปทำตัว เอ่อ ตัวน้ำพุตัวอะไรนะครับ ไม่ เอ่อ มาดูดน้ำจากสระเนี่ย หรือว่าส่งที่ต้องส่งน้ำสูงๆเนี่ยไม่เหมาะนะครับ ตัวนี้ หนึ่งหมื่นห้าร้อย ลิตรต่อชั่วโมงนะ สเปคกระดาษนะครับ แล้วก็ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ อันนี้เนี่ยพอใช้งานจริงก็ประมาณ สามร้อย กว่า สี่ร้อย วัตต์นะครับ ประมาณนี้ อ่ะ มา นี่ รูปร่างหน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ นี่ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะ นี่รายละเอียดเขาจะบอกรุ่นนะครับว่า ตัวนี้เนี่ย ส่งได้ สูงเนี่ย สิบสาม เมตรนะครับ กินไฟอยู่ที่ สองจุดห้า แอมป์ สองพันเก้าร้อย รอบนะ ไอ พี หกสิบสี่ นะครับ ท่อน้ำออก หนึ่งนิ้ว นี่ เอาพุตนะครับ สามร้อยเจ็ดสิบ วัตต์ นี่เขาจะบอกรายละเอียด รูปลักษณ์ก็ประมาณนี้นะครับ เท่าที่ผมดูรีวิวเนี่ย ผมจะบอกว่า ข้อพิจารณาอย่างหนึ่งเนี่ย สำหรับรุ่นนี้นะ ถ้าใครจะซื้อก็คือ ฐานเนี่ย ร้อยละสัก เนี่ยนะครับ ฐานเนี่ยจะเบี้ยวตลอดเลยนะ เห็นไหม ร้อยละหกสิบ ร้อยละเจ็ดสิบเลยนะ ทุกคนจะได้ฐานเบี้ยว เห็นไหม หนึ่ง ฐานเบี้ยว ถ้าใครรับได้นะ สอง คือสีหลุด ปัญหาสีหลุด ไม่น่าจะเกิดจากขนส่งนะ พวกเนี้ยก็คือ เป็นมาอยู่แล้ว แล้วเขาไม่ได้เช็คนะครับ เพราะว่า เหมือนเขาพอมันแพ็คใส่กล่องจากโรงงานปุ๊บ เขาจะรัดเคเบิลนะครับ สองเส้น แล้วเขาก็จะไม่ได้เช็คเลยนะ แล้วทีนี้เขาก็จะรอส่งอย่างเดียว ใครสั่งก็คือแปะใบ ปะหน้าพัสดุแล้วก็ส่งแค่นั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีหลายๆคนเนี่ยจะเจอปัญหาก็คือ สีหลุดฐานเนี่ยเบี้ยว เอาจริงมันหนาอยู่นะ แค่จากการขนส่งวันเดียวเนี่ย ไม่มีทางทำให้ฐานตรงนี้หนาได้ เอ้ย ตรงเนี้ย บุบขนาดนี้ได้ อันนี้ก็คือมันเกิดมาจากโรงงานอยู่แล้ว เป็นมาจากโรงงานนะครับ เพราะว่า ขนส่งเคอรี่เนี่ย เวลาเขาขนส่งเนี่ย เขาจะ แพ็คใส่ตัว มันจะเป็นรถเข็นนะ เป็นกรง อย่างดีเลยนะ ผมเคยไปดูอยู่ เพราะฉะนั้นโอกาสที่แบบมันจะเบี้ยว มันจะบิดขนาดเนี้ย ยาก อันนี้ก็คือเป็นมาจากโรงงานแล้ว นี่ ใครจะซื้อรุ่นนี้ก็คือต้องรับอะไรพวกนี้ได้นะครับ สีหลุดสีลอก เพราะถ้ามันหลุดแบบนี้แล้วสักพักหนึ่งมันก็จะ โดนสนิมโดนอะไรนะ ถ้าเป็นน้ำพวกกร่อยๆหน่อย รูปลักษณ์ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ เขาก็จะบอกข้อควรระวังนะ โอเคครับ เดี๋ยวรีวิวจะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะ อันนี้มา พรีวิวให้ดูนะครับ เทียบกับตัวก่อนหน้าที่ซื้อมาเนี่ย แต่ถ้าเทียบกับเอ่ออีกตัวหนึ่งอ่ะ เดิมผมเทียบกับเอาตัวนี้เทียบกับ เอ่อของ มิซูโรมานะครับนี่ ก็เท่าๆกันเลยนะ อันนี้ เอ้ยแต่มิซูโรมาเหมือนจะใหญ่กว่านี้นิดนึง แต่ว่ารูปลักษณ์การดีไซน์ออกแบบเนี่ยเหมือนเหมือนกันเดะเลย ลักษณะเหมือนกันเดะเลยนะ กับมิซูโรมาแต่ว่า มิซูโรมานั้นนะดีจริงนะ ดูดน้ำส่งน้ำไกลแล้วก็แรงเดี๋ยวรอดูตัวนี้ว่าจะดีไหมนะครับ ถ้าเทียบกับ เทียบกับตัวนี้เนี่ยผมว่าชนะอยู่แล้วแหละ แต่ว่าเดี๋ยวรอเทียบกับมิซูโรมาแต่บอกก่อนว่าตัวนี้ราคาซื้อมารวมส่งแล้วประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่านะครับ ตัวนี้รวมส่งแล้วประมาณ หนึ่งพัน ต่างกันร้อยกว่าบาทเองนะ ผมพลาดที่ไปซื้อตัวนี้มานะ เนี่ยร้อยกว่าบาทก็น่าจะเป็นค่านี่แหละ เอ้ยไม่ดิ ตัวนี้ตัวนี้แพงกว่า ตัวนี้ถูกกว่า อืม แต่ตัวนี้นั่นแหละ เขาบอกว่าดูดลึก เจ็ด เมตรนะครับ แต่ว่าส่งสูงเนี่ย แปด เมตร แต่พอมาส่ง ลองดูดจากสระดู สี่ เมตรไม่ได้นะครับ ใครจะซื้อรุ่นนี้มาดูดน้ำอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ เนี่ยถ้าดูดจากโอ่งอย่างเงี้ย ความสูงสักเมตรนิดๆอะไรอย่างเงี้ยพอได้นะครับ ถ้าไปดูจากสระเนี่ยจบนะ โอเคครับ เดี๋ยวรีวิวจะเป็น อี พี หน้านะครับผม